สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรเมธีสกุลกาญจน์จ้า เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูหอย หอยอะไรเอ่ย มาดูกัน หอยอันนี้นะคะเป็นหอยเชอรี่จ้า วันนี้จะมาแกงคั่วหอยเชอรี่ใส่ชะอมนะคะ แกงคั่วจ้าก็จะมีกะทิ นี่นะคะ หอยเชอรี่นะคะ ซื้อมาอันนี้ เขาใส่ถุงขาย ห้าสิบ บาท ก็ได้ถ้วยหนึ่งก็เยอะเหมือนกันนะคะ เขาก็จะมีขายหอยขมด้วย แต่สมพรเลือกที่จะซื้อหอยเชอรี่ อันนี้ก็เป็นชะอม นำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาเด็ด อันนี้จะเป็นพริกแกงเผ็ด แล้วก็ใช้กะทิแบบขวดจ้า แกงคั่วหอยเชอรี่ ใส่ชะอมไปเลยจ้า เรามาดูวิธีการแกงกันเลย ตั้งกระทะใบใหญ่ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ เราก็จะมาเคี่ยวเครื่องแกงกะทิ กับ พริกแกงเผ็ดก่อนนะคะ เราก็ใส่กะทิลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะคะ เมนูหอยก็จะไม่ค่อยได้กินบ่อย วันนี้สมพรก็ได้ไปตลาดมา ก็เห็นเขาใส่ถุงวางขาย มีหอยเชอรี่แล้วก็มีหอยขม วันนี้สมพรก็เลยนำ หอยเชอรี่มานะคะ ลองกินดู นี่นะคะ เราก็เคี่ยวพริกแกงเผ็ดกับกะทิให้หอมก่อนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้ครัวสมพรนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครชอบเมนูหอยก็เข้ามารับชมแล้วก็นำไปทำทานกันดูนะคะ เคี่ยวเครื่องแกงหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ หอยลงไปนะคะ หอยเชอรี่อันนี้นะคะ เขาก็แกะ ออกมาเป็นตัวให้เราเสร็จเรียบร้อยเลย เราไม่ต้องมาทำอะไร แค่เรามานำมาล้างน้ำ ก็สามารถที่จะแกงได้แล้วนะคะ นี่จ้า หอมแล้วนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งเลยจ้า เมนูแกงคั่ว ใส่หอยลงไปเลยค่ะ หอยอันนี้ตัวไม่ใหญ่นะคะ ตัวกำลังดีเลย ก็จะกลิ่นออกนึบๆ กรึบๆนะคะ เมนู หอยเชอรี่จ้า เราซื้อมาเราก็มาแกงได้เลย เขาแกะให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากเลย เราก็จะมาปรุงรส อันนี้จะเป็นน้ำปลา ใส่เข้าไปจ้า ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ กะเอาไม่ต้องตวง มันจะเป็นซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ แกงคั่วเราก็ใส่กะทิ เติมน้ำลงไปนิดนึง เราจะใส่น้ำไม่เยอะ ใส่ผักชะอม หนึ่งกรัม สิบบาทจ้า เป็นชะอมบ้านๆนะคะ ยอดก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ช่วงนี้หน้าแล้งด้วย ชะอมก็ยอดไม่สวย ก็มียางยอดสวยนะคะ แต่สมพรซื้อแบบบ้านๆมานะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไป ใส่ชะอมเลยจ้า ชะอมบ้านนะคะ ยอดก็จะเล็กๆนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยอวบ นี่จ้ากลิ่นหอม เมนูนี้ก็อร่อยมากๆเลย นานๆได้กินที สำหรับเมนูหอยนะคะ เติมกะทิลงไปนะคะ สมพรใช้แค่ครึ่งขวด ไม่ได้ใส่อย่างเยอะนะคะ หอยก็ประมาณถ้วยหนึ่งนะคะ ก็จะใส่กะทิประมาณนี้นะคะ นี่จ้า คนให้เข้ากัน ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า เครื่องเรามีครบ มีหอย มีชะอม ก็ทำทานได้ นี่นะคะ เติมกะทิลงไปอีกนิดนึง เสร็จแล้วจ้า กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยๆนะคะ ใครชอบกินหอย นี่นะคะ เราก็ชิมรสเลยจ้า ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ เสร็จแล้วจ้า ไปค่ะ ตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟ นี่ เป็นยังไงล่ะ น่ากินไหมคะ แกงคั่วหอยเชอรี่ใส่ชะอมนะคะ ใส่ใบชะพูก็อร่อย ใส่ใบมะกรูดก็อร่อย แต่วันนี้มีชะอมก็ใส่ยอดชะอมนะคะ เมนูน่าทาน เมนูน่ากิน สำหรับคนที่ชอบกินหอยนะคะ อร่อยอร่อยจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไปค่ะ มาทานข้าวกัน พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ